สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญากรพลทยาน ประธานสภานักเรียนประจำปีการศึกษา 2568 ค่ะ ก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันกีฬาสี ต้องขอขอบคุณภราดาดรพิสุทธิ์วาปีโส ผู้อำนวยการโรงเรียน คณะภราดา คณะผู้บริหาร และคณะครูทุกคนนะคะ ที่ได้จัดกีฬาสีขึ้นในครั้งนี้ค่ะ โดยกีฬาสีนะคะ ไม่ได้เป็นเพียงแค่การแข่งขัน แต่ยังแสดงถึงความมุ่งมั่น ความพยายาม ความตั้งใจ แล้วก็ความสามัคคีค่ะ โดยแต่ละสีนะคะยังได้แสดงศักยภาพของตัวเองได้อย่างเต็มที่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกัปตันสี รองกัปตันสี กองเชียร์ หรือว่านักกีฬาค่ะ โดยทุกบทบาทนะคะ เป็นกุญแจสำคัญค่ะสำหรับที่จะทำให้กีฬาสีในปีนี้นะคะ ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ ตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้อย่างเต็มที่ค่ะ แล้วก็มาพบกันนะคะ กับงานกีฬาสีประจำปีการศึกษา 2568 Play Learn and Go Together ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพรพัฒน์จันทสุวรรณ ชื่อเล่นชื่อโฟกัส เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/2 ปีนี้ได้รับหน้าที่เป็นกัปตันสีขาวค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมดาว สิงหสถิต นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/6 เป็นกัปตันสีชมพูประจำปีการศึกษา 2568 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเงาแขเสียครเดชค่ะ ชื่อเล่นชื่อเบนนี่ เป็นกัปตันสีสีน้ำเงินปีนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมทักษานายทักษะทิพย์เกษรม6/9 รับหน้าที่เป็นกัปตันสีประจำปีนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมนายวีรพัฒน์แซ่ตั้ง ชื่อเล่นชื่อโอ๊ตครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/5 ปีนี้ผมได้รับการแต่งตั้งเป็นกัปตันสีครับ
ผมนายณัฐพัฒน์ชื่อนิยม ชื่อเล่นชื่อพอล มาจากมัธยมศึกษาปีที่6/2 ปีนี้รับหน้าที่เป็นกัปตันสีสีฟ้าครับผม
สวัสดีครับ ผมนายทิพกรศรีบุรพา มัธยมศึกษาชั้นปีที่6/6 ครับ เป็นกัปตันสีสีม่วงครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภคนันท์ดวงทอง ตอนนี้กำลังอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/3 ค่ะ สายวิทย์คณิต ชื่อเล่นชื่อเนโกะค่ะ ปีนี้ได้รับแต่งตั้งเป็นกัปตันสีสีเหลืองค่ะ
ปีนี้สีขาวของเรานะคะ มาในธีมสีดาปราบนกสักกะไดที่สื่อถึงความกล้าหาญและความมุ่งมั่นที่สามารถต่อสู้เอาชนะผ่านอุปสรรคมาได้
คอนเซ็ปต์ปีนี้ของสีชมพูนะคะ ก็คือโรงเรียนเวทมนต์ค่ะ สีชมพูของเราเปรียบเสมือนเวทมนต์แห่งหัวใจ เวทมนต์ที่ส่งต่อพลังและความหวัง เป็นดั่งประกายแสงของนางฟ้าที่โอบกอดพวกเราชาว Assumption Sriracha ด้วยพลังแห่งรักและความสามัคคีค่ะ
คอนเซปต์ปีนี้ของสีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินเรามาในธีมเมขลาธีมไทยค่ะ เมขลานะคะ เป็นเทพธิดาแห่งแสงนะคะ มีลูกแก้ววิเศษสองประกายค่ะ พลังของเมขลานะคะก็คือพลังแห่ง การต่อสู้นะคะ พลังแห่งความหวัง พลังแห่งแสง และพลังแห่งการเรียนรู้ค่ะ ในทีมนี้นะคะ เมฆขลาจะสื่อถึงความหวังนะคะ แสงสว่างที่จะนำพาสีน้ำเงินนะคะโอบอุ้มสีน้ำเงินให้เติบโตและเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ ดั่งคอนเซปต์กลางที่ว่า Play Learn and Grow Together ค่ะ
ในปีนี้สีแดงมีคอนเซปต์คือปูเจ๊กเทียน จักรพรรดิหญิงหนึ่งเดียวแห่งแผ่นดินจีน ผู้ทรงอำนาจ หนักแน่น และเฉลียวฉลาด เปรียบเสมือนพลังของสีแดงที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความกล้าหาญ มุ่งมั่น และไฟแห่งชัยชนะครับ
คอนเซปต์ของเรามาในธีมเปิดประตูสู่แดนใต้ครับ เพราะว่าภาคใต้มีทั้งการละเล่นพื้นบ้านต่างๆ การแสดงต่างๆ ที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเองครับ
สีฟ้าของเรามาในธีมลีโอนะครับลีโอเนี่ยเป็นนกตัวหนึ่งนะครับที่อยู่โดดเดี่ยวแล้วก็บินไม่เป็นครับ จนเขาได้พบกับเพื่อนเขาทำให้เขาอ่ะอยากไปบินสู่โลกกว้าง เปรียบเสมือนสีของเรานะครับ สีของเราพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ พร้อมที่จะกางปีกออกไปโบยบิน เพราะว่าท้องฟ้าที่ยิ่งใหญ่นะครับ เป็นของคนที่พร้อมจะกางปีกเท่านั้นครับผม
คอนเซปต์ของสีม่วงเราในปีนี้คืออลาดินครับ พลังแห่งความฝัน ปาฏิหาริย์พวกเราเชื่อในพลังแห่งความหวัง ความกล้า และมิตรภาพที่พาเราไปสู่ชัยชนะครับ
คอนเซปต์สีเหลืองปีนี้นะคะ มาในคอนเซปต์ที่ว่าเทศกาลดิวาลีค่ะ ซึ่งเป็นเทศกาลขึ้นปีใหม่ของประเทศอินเดียนะคะ ที่ประเทศอินเดียเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วค่ะว่าจะมีขึ้นชื่อเรื่องความสนุกสนาน ความตื่นเต้นเร้าใจที่ไม่เหมือนประเทศอื่นๆค่ะ ปีนี้สีเหลืองนะคะก็เลยดึงคอนเซปต์ตรงนั้นมาใช้กับสีเหลืองของเราค่ะ ซึ่งสีเหลืองปีนี้ค่ะก็บอกเลยนะว่าไม่เหมือนปีก่อนๆอย่างแน่นอนค่ะ ทั้งสีสีแสงอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไม่เหมือนปีอื่นๆแน่นอนค่ะ สนุกสนานเต็มที่อย่างแน่นอน
สโลแกนของสีเราปีนี้นะคะ ก็คือความจริงใจ ความมุ่งมั่น และความพยายามของทุกคนในสีที่จะพาพวกเรานำไปถึงชัยชนะได้ค่ะ
สโลแกนของสีชมพูปีนี้นะคะ We don't shout loud but we shine louder ค่ะ หรือที่แปลว่า เงียบๆ แต่เจิดจ้าค่ะ
สโลแกนของสีน้ำเงินปีนี้นะคะ We play we learn we grow we shine United in dark blue ค่ะ เราเล่นเราเรียนเราเติบโต พร้อมที่จะเปล่งประกายตลอดเวลาค่ะ เพราะพวกเราคือสีน้ำเงินค่ะ
สโลแกนของสีแดงในปีนี้คือ Red Empire Walk Together Rule with Power Win with Heart อาณาจักรของสีแดงเดินไปด้วยกัน ปกครองด้วยพลัง และชนะด้วยหัวใจครับ
ก้าวไปพร้อมกันสู่แดนใต้ พลังใจสีเขียวไม่มีหมดครับ
ปีนี้สโลแกนของเราก็คือ Born to Fly Built to Win ครับ เราเกิดมาเพื่อบิน โบยบินเพื่อชัยชนะครับผม
Violet Wishes Magic Rises เมื่อสีม่วงรวมพลังและเชื่อมั่นในความฝัน ความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นครับ
สโลแกนสีเหลืองปีนะคะก็คือ ขอดูก่อนได้ไหมคะลืม สโลแกนสีเหลืองนี้นะคะคือ Together we go the spirit of yellow Diwali ค่ะ เราจะร่วมกันส่องแสงไปด้วยกัน เหมือนเทศกาลดิวาลีค่ะ สีเหลืองแห่งดิวาลีค่ะ
ฝากถึงน้องๆ และทุกคนในสีนะคะ ขอให้ทุกคนอย่าล้มเลิกความพยายามนะคะ สู้ไปด้วยกันเหมือนกับธีมของสีเราที่คือนักสู้ ที่สามารถปราบนกฤทธิ์แรงกล้าอย่างสีดาปราบนกสักกะไดได้ค่ะ
ก็อยากฝากบอกเพื่อนๆ แล้วก็น้องๆ ในสีชมพูทุกคนนะคะว่าสู้ๆ อาจจะเหนื่อยหน่อยช่วงนี้ แต่ว่าพี่เชื่อว่าถ้าพวกเราสามัคคีกันเนี่ย จะไม่มีสีไหนเอาชนะพวกเราได้แน่นอนค่ะ ตอนได้ถ้วยเนี่ยมันฟินมาก
อยากจะฝากข้อความถึงทุกคนในสีนะคะ เราไม่ต้องกลัวสีไหนเลยค่ะ ขอแค่เราเชื่อมั่นในกันและกัน และเราจะชูถ้วยความสำเร็จไปพร้อม ๆ กันค่ะ
สิ่งที่อยากจะฝากถึงเพื่อนๆน้องๆนะครับ ในปีนี้ขอให้ทุกคนสู้กันอย่างครอบครัวของสีแดงนะครับ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร ขอให้ทุกคนทำอย่างเต็มที่ในฐานะของสีแดงแห่งโปรเจกต์เทียนครับ
ก็อยากจะฝากบอกถึงเพื่อนๆน้องๆทุกคนครับ อยากให้ช่วยกันพยายาม ช่วยดูแลกันช่วยมีความอดทนกันครับ ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันครับ เราจะได้แชมป์กลับครับ
อยากจะฝากบอกน้องๆในสีนะครับ ไม่ว่าพวกเราจะเป็นนักกีฬาสตาฟเบื้องหลังก็ทุกรอยยิ้ม ทุกแรง ทุกหยาดเหงื่อ เป็นพลังให้พวกเรานะครับจำไว้ว่าน้องๆไม่ได้บินคนเดียวนะครับ แต่พวกเราจะบินไปด้วยกันครับ
ถึงเพื่อนๆและน้องๆของสีม่วงนะครับ ถึงเราจะท้อเราจะไม่ถอยครับ พวกเราอยู่ข้างกันเสมอครับ สีม่วงครับ
ก็อยากจะฝากถึงเพื่อนๆน้องๆในสีนะคะว่าอยากจะให้ทุกคนปีนี้นะคะ ร่วมแรงร่วมใจกันทำให้ปีนี้เป็นปีที่ออกมาดีสุดค่ะ เพราะว่าหนูอยู่ปีสุดท้ายแล้ว แล้วก็สีเหลืองปีนะคะ ถ้าเกิดทุกคนร่วมใจกันเราจะไปคว้าแชมป์ที่หนึ่งกันมาอย่างแน่นอนค่ะ
ฝากถึงคู่แข่งนะคะ จ้องสีขาวไว้นะคะ ปีนี้สีขาวจะมาปราบเพื่อเอาแชมป์
ก็อยากฝากบอกสีอื่นๆนะคะ ว่าปีเนี้ยสีชมพูมานิ่มๆค่ะ ไม่ต้องกลัวหรอก แต่ว่าก็เตรียมใจไว้หน่อยก็ดีค่ะ
ถึงสีคู่แข่งนะคะ เล่นกีฬาต้องมีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย แต่รู้ใช่ไหมว่าปีนี้สีน้ำเงินมาแรง
สิ่งที่ผมอยากจะฝากคือ
ฝากดูแลแม่ผมด้วยนะครับ แม่ผมเหนื่อยมากเลยครับ บ๊ายบายครับ
ก็ไม่อยากพูดอะไรเยอะครับ ปีนี้สีเขียวเอาจริงครับ พร้อมเจอทุกสีแน่นอนครับ
จะฝากบอกสีคู่แข่งนะครับ สีฟ้าเราไม่ได้ชอบเอาชนะครับ แต่เรื่องอะไรที่สีเราต้องแพ้ครับ
เพื่อนๆสีอื่นเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง สีม่วงสู้เต็มที่ครับ
สีคู่แข่งจะบอกนะคะว่า ปีนี้ เอ้ย เอาใหม่ค่ะ ก็อยากจะบอกถึงคู่แข่งสีอื่นๆนะคะว่า ถึงปีที่แล้วสีเหลืองจะพลาดแชมป์ไป แต่ปีนี้สีเหลืองกลับมาทวงบัลลังก์คืนแล้วค่ะ เย้
ฝากทุกคนนะคะ ช่วยเชียร์และให้กำลังใจสีขาวของพวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันในสนามค่ะ
ก็อยากเชิญทุกๆคนนะคะมาร่วมเล่นเรียนแล้วก็เติบโตไปกับโลกเวทมนต์ของเราไปพร้อมๆกันนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ก็อยากจะฝากส่งท้ายนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ ช่วยเชียร์สีน้ำเงินกันเข้ามาด้วยนะคะ ปีนี้นะคะ สีน้ำเงินเรามาแรงแน่นอนค่ะ ถึงความหมายสีน้ำเงินจะแปลว่านิ่งสงบนะคะ แต่เราลายลึกแน่นอนค่ะ เรามานิ่งๆ แต่เราเชือดนิ่มๆนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้กับสีแดงนะครับ กีฬาสีปีนี้มันแน่นอนครับ ขอบคุณครับ
ก็ ฝากเชียร์สีเขียวด้วยครับ ขอบคุณที่คอยเชียร์และคอยติดตามครับผมครับ
ครับ ฝากทุกคนติดตามแล้วก็ให้กำลังใจสีเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันครับผม Yes.
สุดท้ายนี้ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้สีม่วงเราด้วยนะครับ สู้ไปด้วยกันครับ จากกัปตันสีม่วงครับ ขอบคุณครับ
ก็อยากจะฝากถึงทุกๆคนนะคะว่าอยากจะให้มาร่วมแรงร่วมใจกัน มางานกีฬาสีของ Assumption แล้วก็มาร่วมเชียร์สีเหลืองแล้วก็มาเพลิดเพลินสนุกสนานไปกับเทศกาลดิวารีแห่งประเทศอินเดียของสีเหลืองไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เย้
พวกเราไม่ใช่แค่กัปตันสี แต่คือสายใยแห่งความสามัคคีของ ACS